ครับตัวนี้เป็นแอปวงในนะครับผมนะครับ ที่ใช้กับเครื่อง iMin นะครับตัวนี้เป็น iMin แอปวงในนะครับตัวนี้จะเป็นปรินเตอร์ Bird นะครับผม ที่เชื่อมต่อ เป็น USB Direct กับตัว เครื่องได้เลยนะครับรุ่นนี้ นะครับ
ค่ะคุยหลายรอบแล้วพี่นั่งห้องนู้นแล้วสัญญาณไม่เห็น
ตัวแอปวงในนะครับสามารถใช้กับตัวปรินเตอร์ Bird ได้นะครับโดยการต่อ Direct ได้เลย นะครับรุ่นนี้
ฟอร์จูนชั้น4นะคะ
นะครับ โดย นะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าแล้วก็เครื่องพิมพ์ นะครับ จากนั้นเครื่องพิมพ์นะครับผม นะครับตัวเครื่องก็จะทำการ search นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง USB ที่ต่อโดยตรงกับตัวเครื่อง นะครับ ส่วนอีกตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องพิมพ์ที่ต่อเป็นสาย USB นะครับผม สามารถ search เจอได้เลยนะครับ กับแอปวงในได้เลยนะครับผมนะครับทำการบันทึก นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ สั่งปริ้น หรือทดสอบปริ้น ได้เลยนะครับ นะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์ได้เลย นะครับ ตัวนี้เป็นแอปวงในนะครับผมสามารถสั่งปริ้นได้เลยนะครับผม นะครับ โดยใช้ปรินเตอร์ Bird รุ่นนี้ราคาถูกมากนะครับผม นะครับถ้าเป็น USB แค่ 2,900 นะครับสามารถต่อกับแอปวงในได้เลยนะครับหรือตัว Grab Merchant ของตัว Line Man นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้ นะครับ ก็สามารถที่สั่ง ได้นะครับ สั่งพิมพ์ นะครับตัวนี้เป็นตัวของ เกร็บฟู้ด นะครับ นะครับ จะเป็นตัว เกร็บฟู้ด นะครับผมสามารถสั่งปริ้นกับปรินเตอร์เบิร์ดได้เลย นะครับ Grab เป็น เกร็บฟู้ด นะครับอีกตัวหนึ่งเป็นแอปวงใน นะครับ ตัวนี้จะเชื่อมต่อเป็นบลูทูธนะครับผม เพราะรุ่นนี้ จะมีทั้ง USB แล้วก็บลูทูธในตัว สามารถได้เชื่อมต่อได้ทั้งคู่เลย นะครับผม ตัวนี้คือข้อดีของตัวปรินเตอร์นะครับที่ตัวถูกนะครับสามารถใช้กับตัวแอป ที่เป็น เกร็บฟู้ด หรือตัววงในได้เลยนะครับผม นะครับ